มีคนรักและคิดถึงคุณมาก เวลานี้ เขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้ของคุณเรามาดูเขาเป็นใครทำไมเขาคิดถึงคุณมีคนที่รักและคิดถึงคุณคนคนนี้เขารักคุณคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันหน่อย เป็นดวงรันดอมนะ เขาคิดถึงคุณมากเขารักคุณมากดูคนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกันนะเป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงรันดอมนะเขาคิดถึงคุณและเขารักคุณมากๆเวลานี้ เรามาดูพลังงานกันนะว่าเขาเป็นใครเรามาดู5 ใบนะ คนคนนี้เวลานี้คิดถึงคุณมาก เขาเป็นใครคิดถึงคุณมากเวลานี้ The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันใช่ไหมคุณสองคนมีการเดินออกจากกัน The Tower ใต้สำรับ ชาวธาตุดินประสบกันมาก่อนเวลานี้คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆคนที่เดินออกจากคุณไปเวลานี้ คนที่มีประเด็นต่อกันคุณเขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้เวลานี้ชาวธาตุดินประสบกันมาก่อน ที่ผ่านมา คุณสองคนมีความเสียใจมีความเจ็บปวดต่อกัน สามดาบ ต่างคนต่างเสียใจต่างคนต่างผิดหวังสามดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม <coughs> The Star ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะถูกเปิดเผยขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้น จะถูกเปิดเผยขึ้น The Star คุณเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูง Queen of Wands คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจเขาทำให้คุณผิดหวัง The Lover เขาไปมีคนอื่นเขาไปมีมือที่สาม คุณเสียใจ คุณเสียใจมากๆแต่เวลานี้คนคนนี้เขาสำนึกเขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาหาคุณ คนทางไกลคนนี้ก็อยากจะมาหาคุณเขาคิดถึงคุณหนักมาก เขารักคุณเขายังคิดถึงคุณคนนี้เขาไม่เคยลืม จากที่ผ่านมาเขาเดินออกจากคุณไปนะคนคนนี้หันหลังคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยจากการที่ไปมีมือที่สาม แต่เวลานี้เขาควรคิดถึงความดีของคุณ คุณเป็นคนที่มีความดีความ ทำให้เขารู้สึก อยากกลับมาหาคุณอยากคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณหนักมากเวลานี้คนคนนี้ คนนี้ The World คนทางไกลนะเขาคิดถึงคุณหนักมากๆคนนี้เขาอยากจะ อุปถัมภ์ค้ำชูคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากจะดูแลคุณ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณหนักมาก เขาอยากจะมาหาคุณ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้นะ เขาคิดถึงคุณมากมาย ถึงแม้จะผ่านมาคุณสองคนมีการตัดจบกัน The Death ถึงแม้จะมีการตัดจบกัน คุณสองคนสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ The Death คุณจะมาดูแลคุณ เขาจะมา support การเงินให้คุณ คนคนนี้เขาสำนึกผิด เขาคิดได้ เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมา support การเงินของคุณ เขาจะมีการดูแลคุณอย่างแน่นอน คนนี้เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาหาคุณมากๆ เขาอยากจะมาสารภาพผิดกับคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ คนนี้เขาจะมาหาคุณ คิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้